เติมลมยางเท่าไหร่และดูจากตรงไหนนะครับ หลายท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ ถือได้ว่าการที่จะเติมลมยางหรือการเช็คสภาพยางนั้นสำคัญมากนะครับในการขับขี่ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ ทีนี้พอเราขับรถยนต์ไปแล้วเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าขนาดของลมที่จะเติมเนี่ยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมมีวิธีการสังเกตนะครับว่าในรถยนต์แต่ละคันเนี่ย เขาจะดูวิธีการเติมลมเนี่ยขนาดของ ลมยางเท่าไหร่ ดูจากตรงไหนนะครับ ซึ่งรถเก๋ง รถกระบะรถบรรทุก จะมีการเติมนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีการสังเกตนะครับ ตรงบริเวณทางด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาของรถยนต์ของแต่ละคัน นะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็คือ อ่าเป็นแบบ ข้างหน้ากับข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นรถยนต์คันนี้นะครับ ด้านหน้าก็คือสามสิบแปดด้านหลังก็คือสี่สิบสองนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ท่านบรรทุกนะครับ ด้านหน้ายังเท่าเดิมสามสิบแปดนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นห้าสิบแปด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นรถแคปนะครับ อ่า ต่อไปจะพาไปดูรถกระบะตอนเดียว กระบะตอนเดียวนะครับ กระบะตอนเดียวนะครับ ด้านหน้า สามสิบแปด ด้านหลังสี่สิบแปดนะครับ อันนี้ในกรณีที่เป็นรถเปล่านะครับ ไม่มีการบรรทุก แต่ถ้ามีการบรรทุกนะครับ ผมด้าน ด้านหน้านะครับ ผมด้านหน้าสามสิบแปด ด้านหลังหกสิบห้าเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้ตัว psi นะครับคำว่า psi ก็คือย่อมาจากปอนด์ per square inch นะครับ ก็คือ อความดันหนึ่งปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ อันนี้ก็คือรถกระบะตอนเดียวนะครับ อ่า อ่า อันนี้เป็นรถเก๋งนะครับ ผม อ่า หน้ากับหลังนะครับ หน้าสามสิบหลังสามสิบจะเท่ากันนะครับนี่ก็คือเท่ากันเลยนะครับ อันนี้ก็คือรถเก๋งนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ รถกระบะนะครับ ตอนเดียว รถแคป และรถเก๋งนะครับ อัตราในการเติมลมหรือขนาดของลมเนี่ยจะไม่เท่ากันก็คือตัว psi หรือปอนด์ต่อตารางนิ้วเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมีติดรถเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมอ่าตัวนี้ก็คือเป็นตัววัดลมยางนะครับ วัดลมยางนะครับ แต่ถ้าท่านเข้าปั๊มนะครับ มันก็จะมีที่วัดลมอัตโนมัติให้ แต่ถ้าอยู่บ้านนะครับ ไม่สะดวกที่ไปปั๊มก็จะมีตัวนี้ให้นะครับ โดยค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ ทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ ลมยางนะครับ จะมีการลดปริมาณลงประมาณ สองถึงสาม ปอนด์ประมาณ สองถึงสาม ปอนด์นะครับฉะนั้นแล้วในการเช็คเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งเดือนประมาณสองครั้งนะครับ ก็เช็คดูปริมาณของลมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเช็ค ถ้าเกิดว่า ข้อดีนะครับ ข้อดีในการที่เราเช็คเนี่ยก็คือมันจะยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์นะครับ ทีนี้ถ้ายางนะครับอ่อนเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ยางย้วยนะครับ เสียรูปเสียทรงและโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุหรือระเบิดเป็นไปได้ ส่วนข้อเสียนะครับ ถ้าเราเติมลมยาง มากเกินไปนะครับ ก็ทำให้ยางแข็งกระด้าง และมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะมีการ ฟรีหรือรอบเนี่ยมันก็จะอาจทำให้รถ ลื่นไถลได้นะครับ เพราะว่ามันมันยางมันแข็งกระด้างเกินไปนะครับ ส่วนถ้าเรามีการบำรุงรักษานะครับ ก็คือหนึ่งเดือนนะครับ เช็คประมาณ สองถึงสาม ครั้งอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับ ก็จะช่วยให้อายุการใช้งานของยางรถยนต์คันนั้นเพิ่มยาวนานขึ้นนะครับ